สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ EP ที่ 3 แล้ว ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวตลาดกลางคืนนะครับของวันแรก เป็นตลาดหมงก๊กนะครับ คนที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเคารพกฎหมายมากๆนะครับ สังเกตได้ว่าการเดินข้ามถนนต่างๆ เขาจะรอสัญญาณไฟจราจรอย่างเคร่งครัดเลยครับ ผมเจอประมาณแค่ไม่ถึง 5% ที่จะมีแหวกๆ
รถไฟ
เอาไหน
เอาได้หมดเลย
นี่เหรอใกล้ๆเอ้ยอันนี้ดีกว่า
ได้หมดแหละ แต่ที่คีบแต่งมาเห็นไหมหน้าเอียงอ่ะ
ว้ายเฮ้ยแต่มันเหมือนจะแข็งนะอีกเราไหม
มันต้องตัวเอียง
อ่ะเหรียญเดียวพอแล้วนะ
อืม40 บาทอ่ะ หัวเลย
มันต้องเอาแกน
โอ้ย
โอดกว่าของไทยอีก
พเวน
วัน
อ๋อวัน วันเหรอโอเค
อะไรเอ่ย
วาฟเฟิลครับ
วาฟเฟิล
ขอชิมก่อนเลย
อยากจัด <laughs> อร่อยไหมเอาจากใจ อร่อยเหรอ นี่เขามีน้ำอ้อยขายเลยนะเหมือนประเทศไทยวะเนี่ย
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหม่าล่านะครับ ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆของบ้านเราเลย ราคาจริงๆแล้วก็จะเทียบเท่ากับของไทยเลย แต่ว่าค่าเงินมันต่างกันก็เลยแพงหน่อย เฉลี่ยไม้หนึ่งก็ 40 บาทครับ
ตอนนี้ก็มายืนกินหม่าล่าข้างทางนะครับ อันนี้อะไร
ไข่
ไก่ จริงๆคุยไม่รู้เรื่องหรอก เขามีเก้าอี้ด้วยนะ แต่ว่านั่งไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ ก็เลยมายืนกิน
เขาไม่พูดภาษาอังกฤษไง
เขาบอกว่าถ้าไม่ใส่แมสอะค่าปรับ 5,000
ข้าวเหนียว
5,000 เหรียญก็ประมาณ 20,000 บาท ถ้าตำรวจจับนะ เขียนใบสั่งเลย
ตลาดบริเวณนี้ก็จะคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ เป็นเหมือนตลาดนัดเลย ขายอุปกรณ์ทั่วๆไป มีร้านขนมเค้ก มีร้านอาหารเยอะนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องพักกันดีกว่า ระหว่างทางกลับ ที่พักก็เจอร้านหม่าล่าอีกร้านนะครับ ก็เลยลองสั่ง เอากลับไปกินที่ห้อง
อะไรครับเนี่ย
หมาล่าอีกแล้วครับ
หมาล่าซ้ำหมาล่าแต่อีกร้านใช่ไหม
ใช่ เอ๊ะ ตรงไหนวะ ที่พัก
ทางนี้ทางนี้
สรุปแล้วไม่ใช่หม่าล่านะครับ เป็น เหมือนร้านย่าง เฉยๆ มีน้ำจิ้มให้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องพักนะครับ ก็ จะอยู่กึ่งกลาง ระหว่างหม่งก๊กกับ จิมซาจุ่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ